Tech Talk เทคโนพาคุยครับคุณผู้ชมครับเริ่มต้นเรื่องแรกกันเลยครับในวันนี้ครับกับระบบตรวจนับแพลงก์ตอนอาหารลูกกุ้งแบบอัตโนมัติครับ เรื่องที่2ครับกับระบบติดตามการเจริญเติบโตของแบคทีเรียจากค่าความขุ่นและระบบ พ่นหมอก KidBright มาอีกหนึ่งเรื่องกับคูโบต้าช่วยพัฒนาพื้นที่ประสบภัยครับ และปิดท้ายกันเลยครับผมวันนี้กับ JFA Engineering พัฒนาสิ่งแวดล้อมในเมียนมาครับ สวัสดีครับขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Tech Talk เทคโนพาคุยครับพูดกันทุกเรื่องต่อเนื่องทุกความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีครับเราเจอกันประจำนะฮะทุกอาทิตย์แบบนี้ทาง
Tech Talk ครับ
MCOT Family ครับกับผมนายฮิมครับ
ครับผมนพดลครับ
และอยู่กันแบบนี้นะครับเราก็จะพูดเรื่องราวนะครับผมเกี่ยวกับเทคโนโลยี
ครับ
ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเราก็ได้พูดคุยไปถึงเรื่องของบนดินไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนี้ขอลงน้ำได้ไหมอาจารย์
ได้เกี่ยวกับน้ำอยู่
มีเรื่องเกี่ยวกับในน้ำไหม
แต่คราวนี้เกี่ยวกับน้ำเหมือนกันน้ำมีเกี่ยวข้องแต่คราวนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับน้ำที่มันอยู่ข้างในน้ำอ่ะจิ๋วๆเลยอ่ะ
ครับ อาจารย์กำลังจะพูดถึงเชื้อโรคที่อยู่ในน้ำใช่ไหมฮะ
ใกล้เคียงใกล้เคียงละใกล้เคียงละนะครับก็คือ
ใกล้เคียงปะใกล้เคียงปะ
มันจะเป็นเครื่องในการตรวจนับสิ่งแบบเล็กๆนะครับ
เหรอฮะ
ซึ่งเชื้อโรคก็ใช่
เหรอฮะ
นะครับซึ่งรูปร่างหน้าตาหรือเทคโนโลยีนวัตกรรมเนี่ยที่คนไทยทำเพื่อตรวจนับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย
โอ้
รูปร่างหน้าตาเอาไปใช้ทำอะไรบ้างไปติดตามมาเลยครับ
ครับ
เครื่องนี้คือเครื่องตรวจนับเซลล์แพลงก์ตอนอาหารลูกกุ้งแบบอัตโนมัติครับ เทคโนโลยี Lensless Microscope ครับเป็นเทคโนโลยีแบบไม่ใช้เลนส์ครับทำให้ได้มุมมองมากกว่ากล้องจุลทรรศน์ถึง 40 เท่าครับ ก็สามารถนับเซลล์ที่อยู่ในสารละลายครับอนุภาคขนาดประมาณ 3-100 ไมครอนนะครับประมาณ การใช้งานก็คือเราเอาแพลงก์ตอนใช่ไหมครับทำการป้อนนะครับให้เครื่อง ป้อนเข้าไปผ่านปั๊มนะครับ ปั๊มจะถูกดูดผ่านเข้ามาตรงนี้จะมีช่องของไหลครับ ช่องไหลเสร็จพออยู่ในช่องของไหลเสร็จเราจะใช้เซ็นเซอร์ในการตรวจนับครับผ่านโปรแกรม เมื่อผ่านโปรแกรมเสร็จโปรแกรมจะทำการนับนะครับแสดงค่าออกมาเป็นความเข้มข้นเซลล์ต่อมิลลิลิตรนะครับ แล้วหลังจากนั้นเมื่อทำการตรวจนับเสร็จนะครับ ตัวอย่างที่อยู่ข้างในช่องของไหลจะถูกทิ้งไปที่ถังทิ้งนะครับ เบื้องต้นเราก็ต้องใส่น้ำเปล่านะครับเป็นการ set background พื้นหลังก่อนนะครับก็น้ำสะอาด set blank นะครับ เมื่อ set blank แล้วก็มันจะนับได้ศูนย์นะครับศูนย์เซลล์ทีนี้เราก็เอาตัวอย่างจริงใส่เข้าไปแล้วครับ ก็ต้องเขย่าให้ดีๆก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ตัวอย่างเข้าไป ใส่ตัวอย่างเข้าไปก็ฟีดซ้ำอีกครั้งครับ มาแล้วครับทีนี้ตัวอย่างก็เข้ามาแล้ว นับจะเป็นจุดเขียวๆที่ทำการนับครับ ตรงนี้ก็จะเป็นความเข้มข้นของอาหารลูกกุ้งครับเป็นหน่วยเป็นจำนวนเซลล์ต่อมิลลิลิตรครับ เครื่องนี้ใช้ตอนที่นับปริมาณอาหารกุ้งครับให้เหมาะสมก่อนที่จะให้ไปลงไปในบ่อของอาหารลูกกุ้งครับเป็นกุ้งตัวเล็กๆนะครับกุ้งขั้นเริ่มแรกในเลี้ยงใน hatchery ครับ แล้วก็ตอนที่เขาเพาะเลี้ยงแพลงก์ตอนครับเขาก็ต้องรู้ปริมาณที่เพาะแน่นอนด้วยว่าเพาะได้ความเข้มข้นที่แน่นอนเหมือนตามที่เขาต้องการไหมครับประมาณนั้นนะครับ
นะฮะก็ต้องดูด้วยนะเมื่อก่อนผมเลี้ยงนะไอ้กุ้งเชอรี่เนี่ย
ครับ อ๋อเหรอ
ไอ้กุ้งเชอรี่เนี่ยเขาจะเลี้ยงกันอยู่ในไม้น้ำจาน
อืม
แล้วก็เขาจะเป็นกุ้งตัวเล็กๆสีแดงๆ
อืม
นะครับซึ่งเวลาลูกเขาออกมาเรามองไม่เห็นหรอกแต่เวลาแม่เขาอุ้มไข่เราเห็น
เออๆ เออ
แต่เราไม่สามารถนับจำนวนได้จริงๆ
เออ
แล้วเวลาเขาโตเนี่ยนะฮะบางทีเรามีกรองใช่ไหม
ครับผม
กุ้งเนี่ยมันถูกดูดเข้าไปในกรองลูกกุ้งอ่ะแล้วมันก็ไปโตอยู่ในไอ้กรองที่เรากรองพวกสิ่งสกปรกอ่ะ
เออ อ๋อ
นะฮะบางทีเราก็นับไม่ได้หรอกว่ามันออกมากี่ตัว
ครับ ครับ
นะฮะถ้าแบบนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของ
ซึ่ง ก็ช่วยได้นะอันนี้เพราะว่า
คนที่ผลิตเรื่องของกุ้งเชอรี่ไง
ครับผม
นะฮะเขาจะได้รู้จำนวนประชากรที่แน่นอน
ครับ ครับส่วนตัวนี้ที่เขาเอามาใช้เนี่ยเขาเอามานับแพลงก์ตอนแพลงก์ตอนมันคืออาหารของกุ้งนะครับเพราะบางทีแพลงก์ตอนมันเยอะไปน้อยไปน้อยไปกุ้งก็ไม่เจริญเติบโต
อืม ครับ โอ้ ตัวเล็ก ครับ
เยอะไปมันก็อาจจะมีผลเสียอย่างอื่น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือก่อนที่เราจะเตรียมเลี้ยงกุ้งอะไรต่างๆเนี่ยก็คือเขาก็ต้องมาดูว่าจำนวนแพลงก์ตอนที่เหมาะสมนะครับก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ดีนะครับเพราะว่า
ครับ อืม ครับดีกว่าเอานิ้วไปนับเองอ่ะ
ถ้านับเองเนี่ยโอ้ลำบากนะครับก็มีการ
ครับผม <laughs> ตาบอดแน่นอนนะฮะ
ประยุกต์ใช้อะไรหลายๆอย่างเข้าไปนะครับคราวนี้
ครับผม
มาเป็นเรื่องของ เรื่องเล็กๆเหมือนกัน
ครับ
จิ๋วๆเลยเป็นตัวแบคทีเรีย
อืม อืม
นะครับซึ่งตัวนี้
เล็กลงไปอีกนะ
เล็กลงไปอีกนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะเอามาดูเรื่องจำนวนแบคทีเรียต่างๆที่มันมีต่อความขุ่นของน้ำนะครับซึ่งเป็นอย่างไรไปชมเลยครับ
ครับ อืม ครับ
ค่ะ อันนี้เป็นเครื่องติดตามการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียค่ะ ก็คือว่าโดยปกติถ้าเกิดว่าเราต้องการจะเอาแบคทีเรียหรือตัวอย่างแบคทีเรียจากตัวอย่างเนี้ยค่ะ ไปตรวจหาพวกแบคทีเรียก่อโรคหรือแบคทีเรียต้องการที่เราต้องการตรวจหาเนี่ยค่ะ เราก็จะต้องนำมันไปเพิ่มจำนวนก่อน ก็คือจากตัวอย่างจะเป็นตัวอย่างอาหาร ตัวอย่างดินหรือตัวอย่างน้ำอย่างเงี้ยค่ะ โดยการที่เราจะใช้อาหารที่สนับสนุนการเจริญเติบโตของเชื้อเป้าหมายของเรา แล้วก็ไปเลี้ยงแล้วก็ดูการเจริญเติบโตของมันพอมันถึงจุดที่เราต้องการเราก็เอาไปใช้ต่ออย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้เครื่องนี้ก็จะแตกต่างโดยการที่เราจะเพิ่มส่วนของการตรวจติดตามการโตของมันโดยดูจากความขุ่นที่เปลี่ยนแปลงไปของอาหารนะคะ เครื่องนี้ก็คือเรา integrate เอาเซนเซอร์ทางแสงอะค่ะเข้าไปในเครื่องเลี้ยงเชื้อค่ะ ก็คือจะทำให้เราสามารถตรวจวัด การโตของเชื้อจากความขุ่นนะคะได้เหมือนแบบเป็น real time อะค่ะแล้วเราก็ integrate เอาระบบ Internet of Things อะค่ะที่เราสามารถ track การเจริญเติบโตของเชื้อค่ะที่ไหนก็ได้อาจจะผ่านพวกสมาร์ทโฟนหรือพวกแท็บเล็ตอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ ส่วนประกอบของเครื่องก็มีระบบ อันนี้ก็คือเป็นส่วนของการทำงานของระบบประมวลผลนะคะ ก็คือหรือเป็น PC หรือคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเอง แล้วเราก็จะมีฮีเตอร์ค่ะ ซึ่งจะส่งอุณหภูมิความร้อนเข้ามาที่ตัวห้องเลี้ยงตรงนี้ค่ะ ห้องตัวอย่างตรงนี้ ซึ่งทั้งหมดก็คือควบคุมด้วย ระบบ PC ตรงนี้ค่ะ ก็แล้วก็ตรงข้างในนี้ค่ะ มันก็จะประกอบไปด้วยตรงนี้คือบอร์ดเซนเซอร์ค่ะ ในแต่ละจริงๆอาจจะมองไม่เห็นนะคะ ก็คือข้างในอะค่ะ ก็จะมีเซ็นเซอร์กับ light source ค่ะที่ใช้ light source ก็ส่องแสงเนาะผ่านตัวอย่างอะค่ะ แล้วก็ผ่านวัดเซ็นเซอร์วัดความขุ่น ค่ะ แค่นี้ค่ะ แล้วก็ ด้านนี้ก็คือจะประมวลผลอย่างที่เล่าให้ฟังอะค่ะ ก็คือว่าเราจะเริ่มต้นหลังจากที่เราใส่ตัวอย่างไปตัวอย่างมีความขุ่นเริ่มต้นเท่าไหร่อะค่ะ เราก็จะเซตเป็น zero ไว้แล้วดูความขุ่นที่เพิ่มขึ้น อันนี้คือตัวอย่างที่มันขุ่นระดับหนึ่งแล้วอะค่ะ ค่ะ ก็คือเราก็แค่ใส่ตัวอย่างอาหารนะคะตัวอย่างที่เราต้องการจะศึกษาค่ะ ลงไปในอาหารที่อาจจะเป็น selective media ค่ะ เข้าไปได้เลย หรือว่าอาจจะเป็นคนที่จะทีทยาหรือต้องการดูการโตของเชื้อในยาที่ concentration ต่างๆเงี้ยค่ะ ก็จะใช้เครื่องนี้ได้ ก็คือเราก็ทั่วไปแล้วแค่ใส่ตัวอย่างลงในอาหารที่เราต้องการศึกษา แล้วก็ใส่ลงในเครื่อง แค่นี้เองค่ะ แล้วเราก็ปิดเครื่องเราก็ เริ่มการทำงานของเครื่องได้เลย เครื่องก็จะเริ่มต้นอ่านที่ความขุ่นเริ่มต้นตัวอย่างเราอาจจะมีความขุ่นตั้งแต่ต้น เช่น ตัวอย่างดินหรือตัวอย่างอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือมันจะเริ่มเซตค่าแรกให้เป็นค่า zero ก่อน แล้วก็คือเราก็วัดความขุ่นที่เปลี่ยนแปลงไปจากเริ่มต้นค่ะ อันนี้ก็คือผลที่ตัวเครื่องจะโชว์ให้เราอะค่ะ ก็คืออันนี้เป็นกราฟอะค่ะที่เราโชว์การ track ความขุ่นของเชื้อค่ะ ในแบบ real time อะค่ะ ตรงนี้เราตั้ง interval time ไว้ที่ทุก 5 นาที ก็คือทุก 5 นาทีเครื่องก็จะอ่าน ระหว่างนี้ก็คือถ้าเครื่องขึ้นอย่างนี้ก็คือกำลังอ่านอยู่อะค่ะ อ่านแล้วมันก็จะพอตกราฟให้เรา ซึ่งกราฟตัวนี้ก็คือจะสามารถส่งให้เราทางข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตให้เราดูได้ติดตามได้อะค่ะ ค่ะ
เป็นการบูรณาการศาสตร์หลาย ๆ ด้านเลยนะไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีทางแสงนะครับ
ครับ
ดูการสะท้อนการกระเจิงของแสง
อืม
เอามาประยุกต์ใช้ในการ ตรวจจับ
ครับ
เชื้อ โอ้โห
เออ
ความเข้มข้นของเชื้อ แล้วก็ไป
ครับ
เอา Internet of Things มาเชื่อมต่อ
เออ
เพราะฉะนั้นคือเดี๋ยวนี้ห้องทดลองไม่ใช่บอกว่าต้องมาคอยตรวจวัดทุกๆ1ชั่วโมงทุกอันนั้นละ
นักวิทยาศาสตร์เรานี่เก่งนะ
กลับบ้านเลยกลับบ้านเลย
คือจริงๆแล้วเมื่อกี้ผมยังนั่งคุยกับอาจารย์ว่าโอ้โหเขาคิดได้ไงอ่ะเขาใช้ความคิดไหนที่ต้องมีใช้เลเซอร์นะตรงนี้ต้องใช้อุณหภูมิตรงไหนนี่โอ้โหต้องนอกจากจะเป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วจะต้องเป็นคนที่มีจินตนาการด้วย
<laughs> อืม เออ มีความคิดสร้างสรรค์นะครับ
เอาละฮะอาจารย์ครับเมื่อกี้เราดูเรื่องแพลงก์ตอน
ครับ
แบคทีเรียมีจิ๋วกว่านี้อีกไหม
อืม โตขึ้นมาหน่อยนะครับแต่คงยังจิ๋วอยู่นะครับ
โตมาหน่อยแล้วนะ ครับ
เป็นนักประดิษฐ์รุ่นจิ๋ว
อ๋อเหรอ
นะครับ ดู
จิ๋วขนาดไหน
จิ๋วเลย มีความคิดสร้างสรรค์มากนะครับ
ครับ
ลองไปดูไอเดียน้องๆเขากันครับ เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราโรงเรียนชิดใจชื่น จังหวัดปราจีนบุรีทำโครงงานเรื่อง ระบบพ่นหมอกในโรงเรือนเพาะเห็ดนางฟ้า ควบคุมด้วยKidBrightค่ะ แรงบันดาลใจที่พวกเราทำโครงงานนี้ขึ้นมานะคะ ด้วยความที่โรงเรียนของเรามีแหล่งศูนย์การเรียนรู้ทางการเกษตรมากมาย และหนึ่งในนั้นคือโรงเรือนเพาะเห็ดนางฟ้าค่ะ แต่เรามักประสบกับปัญหาเมื่ออากาศร้อนนะคะ เห็ดของเราออกดอกน้อยทำให้ผลผลิตของเราได้ไม่ตรงตามเป้าหมายที่ต้องการค่ะ เราจึงต้องแก้ปัญหาตรงนั้นด้วยการรดน้ำช่วงเช้าและช่วงเย็น แต่ว่าในบางที ที่ผู้ได้รับมอบหมายให้ดูแลค่ะ ติดภารกิจมารดน้ำตามเวลาไม่ได้ทำให้เห็ดได้รับความเสียหาย เราก็เลยคิดค้นโครงงานนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการแก้ปัญหาค่ะ ส่วนประกอบของโครงงานนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยตัวKidBrightตัว chain แล้วก็เซ็นเซอร์นะคะ อันนี้คือแหล่งน้ำจำลองของเรานะคะ เราจะใช้ปั๊มนะคะ เป็นตัวที่รับคำสั่งจากKidBrightและมี แหล่งพลังงานนะคะ เป็นแบตเตอรี่ค่ะ โดยการทำงานนะคะ ตัวเซ็นเซอร์วัดความชื้นที่เราใส่ไปในโรงเรือนเพาะเห็ดนางฟ้านะคะ จะทำการตรวจจับค่าความชื้นในโรงเรือนเพาะเห็ดนางฟ้า และจะส่งค่าความชื้นที่ตรวจจับได้นะคะ มาที่ตัวKidBright KidBrightเนี่ยจะทำหน้าที่รับข้อมูล ประมวลผลและสั่งการค่ะ โดยKidBrightจะสั่งงานมาที่ปั๊มน้ำนะคะ ปั๊มน้ำก็จะทำหน้าที่เปิดปิดน้ำซึ่งในค่าความชื้นที่ไม่ถึง 80% นะคะ ค่าความชื้นที่ต่ำกว่า 80% ตัวKidBrightนะคะ ก็จะสั่งการให้ปั๊มน้ำพ่นน้ำออกมาเพื่อเป็นการเพิ่มความชื้นค่ะ และเมื่อความชื้นถึง 80% แล้วนะคะ ตัวKidBrightจะสั่งการ ให้ดีเลย์นะคะ ตัดระบบการทำงานทั้งหมดค่ะ ระบบพ่นหมอกในโรงเรือนเพาะเห็ดนางฟ้าของเรานะคะ สามารถประยุกต์ใช้กับ การเกษตรหลาย ๆ อย่างที่ต้องมีการรดน้ำต้นไม้ แต่อาจจะต้องปรับเปลี่ยนไปตามชนิดของต้นไม้นะคะ และนอกจากจะใช้กับการเพาะปลูกได้แล้ว เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการเลี้ยงสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงสุกร การเลี้ยงโคนมได้ค่ะ อันนี้นะคะคือตัวKidBrightเป็นจุดเริ่มต้นการนำไปประยุกต์ใช้ในด้านต่าง ๆ นะคะ ในชุดกล่องอันนี้นะคะจะมี ให้มา 2 บอร์ดนะคะ คือบอร์ดKidBrightกับบอร์ด chain นะคะ บอร์ดKidBrightเนี่ยจะทำหน้าที่ เชื่อมต่อนะคะ เราจะใช้โทรศัพท์ สามารถใช้งานได้ง่ายค่ะ ไปโหลดแอปใน Play Store นะคะ ได้ทุกระบบโทรศัพท์นะคะ แต่ว่าต้องมีAndroid 5.0 ขึ้นไปนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะคือตัว chain ตัว chain นะคะจะทำหน้าที่ ไว้ เสียบเซ็นเซอร์นะคะ แล้วแต่การใช้งานต่างๆค่ะ แล้วก็จะมีการเชื่อมต่อนะคะ สองลักษณะคือลักษณะของ Ad Hoc Ad Hoc คือการใช้ Hotspot หรือว่าเน็ตของตัวเองนะคะ แล้วก็ Infra Mode Infra Mode คือการใช้ Wi-Fi นะคะ ตัวบอร์ดKidBright เนี่ยนะคะ สามารถเข้าถึงแล้วก็ใช้งานง่ายเข้ากับทุกเพศทุกวัยได้ค่ะ
ครับ
<laughs> ดูไปก็เพลินไปฟังน้องพูดไปก็เพลินไป
จริงๆ ครับ
วันนี้หมายถึงว่าน้องๆเนี่ยเขาผลิตนะครับฟาร์มเห็ดจำลองของเขามาจากไอ้ KidBright ตัวนี้
ใช่ ใช่ KidBright ตัวนี้ก็คือเหมือนทาง n e c t e c h เนี่ยเขาดีไซน์ออกมาเป็นเหมือนชุด
อ๋อ
การเรียนรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี
ครับ
วิศวกรรมศาสตร์นะครับ โดยเขาอาศัยของหลักของ STEM นะครับ ซึ่งเดี๋ยววันหลังมีโอกาสเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันนะครับ
ครับ โอ้โห
ซึ่งตัวนี้ น่าสนใจนะ เพราะว่าเด็กสมัยนี้โอ้โหเป็นยุคเรานี่เราไม่มีของ
ครับ ยุคผมนี่ผมเอาเรือเอากระดาษมาพับเป็นเรือหางยาวแล้วเอามอเตอร์ติดกับถ่านแล้วก็เสียบกับ
ให้มาศึกษาอย่างนี้เลยนะ อืม
ไอตัวเรือหางยาวแล้วปล่อยเล่นในน้ำแค่นั้นนะฮะ
ครับ
แล้วไม่เคยได้คืนเลยเพราะมันไปแล้วมันไปรับเลยเดี๋ยวนี้นี่โอ้โหมีทั้งวิทยุบังคับมีทั้งบอร์ดโอ้โหหลายๆอย่าง
เออ ไปเลย นะครับ ซึ่งตรงนี้นะผมว่าดีมาก
แหมน่าอิจฉาน้องๆ
เพราะว่าชุดนี้เนี่ย สามารถทำให้แบบ สร้างความคิดสร้างสรรค์ของเด็กนะครับ
ครับ
ฝันอยากทำนู่นอยากทำนี่มาทดลองทำจริง แล้วก็ออกมาเป็นชิ้นงานอย่างที่เราเห็นกันนี่เลยครับ
นี่ไง น่ารักจริงๆเลยนะฮะโอ้โหแล้วก็ต้องชื่นชมน้องๆด้วยนะฮะในเรื่องของความคิดด้วย
ครับ อือฮึ
แล้วก็ในเรื่องของความพยายามในการสร้างสรรค์ผลงานออกมานะครับเอาละครับช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมานะฮะสนุกกันต่อนะครับกับรายการ Tech Talk ครับในช่วงที่2เดี๋ยวเจอกันกับรายการ Tech Talk กลับมาแล้วครับกับรายการ
Tech Talk
Tech Talk เทคโนพาคุยในช่วงที่
Tech Talk
2 ครับสำหรับช่วงนี้นะครับเราได้รับความร่วมมือระหว่าง MCOT ครับกับ Cat Asia Media Network ในการที่นำเรื่องราวดีๆจากต่างประเทศมาพูดคุยกันนะฮะในรายการของเราครับ
ครับ ครับ
วันนี้เริ่มต้นเรื่องแรกกันดีกว่าฮะ
วันนี้นะครับก็ถ้ายังจำกันได้นะครับเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยทางประเทศญี่ปุ่นเนี่ยประสบ
ครับ
ภัยพิบัติสึนามินะครับซึ่ง
ครับผม
มีความเสียหายมากนะครับ เราลองมาดูครับว่าเขามีหลักคิดแนวทางการในการ
ฟื้นตัว
พัฒนาฟื้นฟูอย่างไรนะครับ ไปชมเลยครับ แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในภูมิภาคตะวันออกของญี่ปุ่น เมื่อวันที่ 11 มีนาคม พศ 2554 ส่งผลกระทบมากมายต่อพื้นที่แถบโตโฮคุ อาคารเรียนของโรงเรียนการเกษตร ถูกพัดหายไปพร้อมกับคลื่นสึนามิ และห้องทดลองก็เสียหายเป็นอย่างมาก บริษัทหลายแห่งได้เข้ามาให้ความช่วยเหลือในการซ่อมแซมอาคาร คูโบต้าคอร์ปอเรชั่น บริษัทผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องมือด้านการเกษตรเป็นหลัก ก็มอบความช่วยเหลือหลายด้านให้กับโรงเรียน
นักเรียนชั้นมัธยมปลายเหล่านี้จะกลายเป็นกำลังสำคัญของภาคการเกษตรในอนาคตเราจึงต้องการช่วยเหลือและสนับสนุนพวกเขาอย่างเต็มที่ครับ
นักเรียนลงมือปลูกต้นโซบะ เพราะมันเหมาะกับสภาพดินหลังจากการเกิดแผ่นดินไหว
เราใช้โซบะเพื่อแสดงถึงการช่วยเหลือคนที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวครับเราโปรยเมล็ดโซบะใกล้ๆกับสนามบินเซนไดนะครับ ขณะที่เครื่องบินกำลังแล่นลงจอดที่สนามบินผู้โดยสารจะได้เห็นทุ่งโซบะเป็นรูปหัวใจครับที่เราปลูกให้เป็นรูปหัวใจบนพื้นที่เพาะปลูกเพราะว่าเราอยากแสดงให้เห็นถึงพลังของทุกคนที่ช่วยกันฟื้นฟูที่ที่ได้รับผลกระทบนั่นเองครับ
กิจกรรมแสดงภาพถ่ายความทรงจำต่อเหตุการณ์ครั้งนั้นและการระลึกถึงการฟื้นฟูจัดขึ้นทุกปีในบริเวณที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหว นักเรียนมาช่วยกันทำเส้นโซบะที่ซุ้มและแจกจ่ายโซบะให้แก่จิตอาสาและผู้เข้ามาเยี่ยมชมงาน
ดีใจมากๆเลยค่ะ กับการตอบรับดีๆมากมาย หลายคนบอกว่า แปลกใจมากที่รู้ว่าเป็นนักเรียนม.ปลายเป็นคน ทำขึ้นมาแล้วก็อร่อยจังเลยนะคะ โอ้โฮอร่อยนะ อร่อยมากๆเลยค่ะ โอ้ได้กินตอนอุ่นๆก็ยิ่งอร่อยมากขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ
พนักงานของคูโบต้าก็นำขนมปังบราวน์ไรซ์ที่ทำขึ้นเพื่อช่วยกิจกรรมสำหรับแผ่นดินไหวในคุมาโมโตะซึ่งเกิดขึ้นเมื่อปี 2016
คูโบต้ากรุ๊ปจัดการด้านอาหารน้ำดื่มและสิ่งแวดล้อม เราสร้างความสัมพันธ์ผ่านการสื่อสารโดยตรงกับชุมชนและสังคมในท้องถิ่นนะครับ ที่ทำได้อย่างนั้นก็เพราะต้องการเข้าไปมีส่วนร่วมกับสังคมให้ดีที่สุดนั่นเองนะครับ และในอนาคตครับเราจะดำเนินการทำกิจกรรมเพื่อสังคมอย่างต่อเนื่อง ไม่เฉพาะในญี่ปุ่น แต่จะขยายไปสู่เอเชียและทั่วโลกครับ
ในงานเทศกาลโคมไฟมากมายประดับเรียงไว้เพื่อแทนคำอธิษฐานให้กับการฟื้นฟูเมืองรวมถึงมีโปรแกรมอีกหลายอย่างให้เข้าร่วมเป็นอีกวันหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงพลังของมนุษย์ที่ไม่ยอมแพ้ต่อภัยพิบัติทางธรรมชาติ
ภัยพิบัติแต่ละครั้งนี่เราต้องพูดเลยนะครับหนึ่งนำมาด้วยความสูญเสียนะครับความเสียใจโศกนาฏกรรมนะครับการโอ้โหหลายๆอย่างนะครับเกิดขึ้นมาเนี่ยต้องบอกว่า
ครับ ใช่
ดูแล้วเนี่ยอาจจะไม่สามารถกลับมาฟื้นฟูทำให้กลับมามีธรรมชาติที่สวยงามได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่จริงๆแล้วคือความสามัคคีครับ
ใช่ครับ
ใจครับของคนที่อยู่ที่นั่นนะครับที่จับมือกันร่วมมือกันนะครับสร้างสรรค์ขึ้นมา
ใช่ ถูกต้อง
แล้วก็กลับมานะครับผมทำให้ ภาพที่ไม่น่าจดจำเหล่านั้นกลายมาเป็นภาพที่น่าจดจำ
ภาพใหม่ที่สวยงาม
ถูกต้องแล้วฮะโอ้โหนี่สุดยอดจริงๆฮะ
นะครับ มาเรื่องราวดีๆต่อไปนะครับอยู่ใกล้ๆเราเองนะครับประเทศเมียนมานะครับก็มีบริษัททางญี่ปุ่นเนี่ยมาช่วยในการพัฒนาสิ่งแวดล้อมในเมียนมาที่กำลังพัฒนา
ครับ ฮะ อ๋อ ครับ น่าสนใจ
ขึ้นอยู่นะครับซึ่งเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ การเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของจำนวนประชากรและการพัฒนาเศรษฐกิจเมืองย่างกุ้งประเทศเมียนมาก็มีขยะมากถึง 1,600 ตันที่ต้องจัดการโรงงานกำจัดขยะที่เหมาะสมเป็นที่ต้องการอย่างเร่งด่วน ในการจัดทำโครงการร่วมมือทวิภาคีกับเมียนมาเป็นรายแรกของประเทศ JFE Engineering Corporation ได้สร้างโรงไฟฟ้าพลังงานขยะแห่งแรกของเมียนมาตามโครงการ Waste to Energy เปลี่ยนขยะให้เป็นพลังงาน JCM หรือ Joint Crediting Mechanism เป็นระบบที่มอบโอกาสให้ประเทศญี่ปุ่นได้เผยแพร่ความล้ำเลิศของเทคโนโลยีด้านสิ่งแวดล้อมให้กับประเทศกำลังพัฒนา โรงงานนี้จะเผาขยะ 60 ตันต่อวันและสามารถผลิตไฟฟ้าได้ 5,200 เมกะวัตต์ต่อปี การเผาขยะด้วยเทคโนโลยีโลคาร์บอนจะช่วยลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ประมาณ 2,400 ตันต่อปี JFE Engineering Corporation เป็นบริษัทอุตสาหกรรมชั้นนำด้านโรงไฟฟ้าพลังงานขยะของญี่ปุ่น บริษัทยังได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาระบบสาธารณูปโภคมากมายในประเทศต่างๆ แถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กว่า 20 ปีที่การพัฒนาระบบสาธารณูปโภคในเมียนมาได้นำเทคโนโลยีหลากหลายรูปแบบมาใช้ และในอีก 3 ปีข้างหน้าก็จะมีการร่วมมือในโครงการกับกระทรวงการก่อสร้างของเมียนมา
ไม่เพียงแต่ญี่ปุ่นที่อยากจะเข้าร่วมโครงการกับบริษัทพม่านะครับ ผู้ผลิตจากทั่วโลกก็อยากจะเข้ามาลงทุนด้วยอุปกรณ์จากญี่ปุ่นนะครับ ระบบควบคุมแบบออนไลน์ถูกนำมาใช้ และยังเป็นการทดลองการใช้ครั้งแรกของบริษัทเราด้วยนะครับ
จนกระทั่งบัดนี้นะครับเราอยู่ระหว่างการดำเนินโครงการพัฒนาสาธารณูปโภคมากมายไม่ว่าจะเป็นสะพานหรือถนน
これまでは橋梁や道路といったインフラ整備に貢献をしてまいりましたけれども、
ในอนาคตเราอยากจะมีส่วนร่วมในการสนับสนุนคุณภาพชีวิตของชาวพม่า
今後は廃棄物発電といったような分野、あるいは水の供給分野、あるいは発電といった分野
ในการเปลี่ยนขยะให้เป็นไฟฟ้าระบบประปาและการผลิตพลังงานครับ
で人々の暮らしを支えるという分野においても貢献を続けていきたいと思っております。
จากการใช้ความรู้และประสบการณ์ที่มีมาเราหวังว่าจะได้รับความร่วมมือกับบริษัทสาขาของเราที่มีอยู่ในประเทศต่างๆทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
これまで培ったノウハウを生かして、東南アジア諸国にあります我が社の支店と協力いたしまして、
ในการพัฒนาธุรกิจของเราในภูมิภาคนี้นั่นเองนะครับ
東南アジア全体のビジネスを発展させていければと考えております。
จากความต้องการในการพัฒนาระบบสาธารณูปโภคและการพัฒนาเศรษฐกิจที่เพิ่มขึ้นดูเหมือนว่าในอนาคตเทคโนโลยีจากญี่ปุ่นจะต้องมีการปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นไปอีกเช่นกัน
จริงๆแล้วน่าชื่นชมนะฮะทางญี่ปุ่นนี่จริงที่เราเสนอภาพแรกคือเขาเจอภัยพิบัติสึนามิมาถูกต้องไหมอาจารย์
ครับ อืม ครับ อืมครับ
แล้วเขาก็พัฒนาประเทศตัวเองแต่เขาก็ไม่หยุดยั้งที่จะพัฒนาประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ ใช่
นะครับไม่ใช่แค่เพื่อนบ้านที่อยู่ข้างเขานะเพื่อนบ้านที่อยู่ห่างจากเขาเนี่ย
ครับ ครับ
หลายพันกิโล
เป็นมิตรเป็นมิตรเขาสร้างมิตร
ไป สร้างมิตรภาพนะฮะแล้วก็เขาก็สร้างไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ ครับผม
และโดยเฉพาะนะครับผมเขาก็อยากจะให้โลกของเราน่าอยู่
ครับผม
ผมเคยไปที่นู่นนะโรงงานที่เขาทำขยะผมนั่งถามเฮ้ยนั่นควันเขาเผาขยะเหรอไม่ใช่นะฮะ
เป็นไอน้ำเป็นไอน้ำเป็นไอน้ำ
เขาทำขยะเป็นไอ้น้ำพุ่งขึ้นมาโอ้โหเท่มากเลย
ครับผม
แล้วเขาก็พยายามจะเปลี่ยนแปลงโลกให้ใช้แบบเขา
ใช่
โอ้โหนี่น่ายกย่องจริง
เพราะฉะนั้นคือ ทางญี่ปุ่นนะครับจะเห็นได้ว่าเวลาเขาไปลงทุนอะไรเนี่ยคือเขาก็พยายามที่จะทำในลักษณะเหมือน CSR ให้กับประเทศนั้นๆนะครับเพื่อให้ว่าเออมัน
ครับ
คือเขามาลงทุนเขาไม่ได้เข้ามาใช้ประโยชน์ของเราเพียงอย่างเดียวเขายังต้องมาฟื้นฟูทนุบำรุงรักษาอะไรให้เราด้วยนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ
ครับ ครับผม นะฮะจริงๆแล้วน่าจะมาช่วยทำที่เมืองไทยอีกสัก
เมืองไทยก็มีหลายโปรเจกต์นะที่เรานำเสนอไปอะนะครับ
ทำ ใช่ฮะน่าจะกลับมาทำอีกสัก10โปรเจกต์
ครับ <chuckles>
นะฮะเพราะตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะทำรถไฟฟ้าความเร็วสูงไงต้องใช้พลังงานไฟฟ้าเยอะไง
อา ครับครับ
นะฮะ ช่วยกลับมาทำสักนิดนึง
อาครับ
นะฮะ <laughs> เอาละครับวันนี้นะฮะก็หมดเวลาของพวกเราลงแล้วนะครับเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันใหม่นะครับเรื่องราวดีๆนะครับเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่จะพูดกันต่อเนื่องทางรายการ
อือฮึ
Tech Talk
ครับ
ทาง MCOT Family แห่งนี้ครับวันนี้ผมนายฮิมครับ
ครับผมนพดลครับ
เราสองคนลากันไปก่อนครับพบกันใหม่คราวหน้าที่นี่เวลาเดิมครับกับรายการ Tech Talk ลาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Tech Talk